สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสุ่มกิจกรรมวงแหวนเวทตัวป่วนกัน แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็เติมปองต่อๆไปนะครับ มาที่ลอตเตอรี่แล้วก็วงแหวนอัญเชิญนะ อันนี้ผมจะสุ่มเพราะว่าผมอยากได้ยอนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ วงแหวนเวทตัวป่วนการันตีชิ้นส่วน2ชิ้นแต่ขอสุ่ม5ครั้งโอเค คุ้ม น่าจะคุ้มอยู่นะ สุ่มทีละ100 100ก็ได้2ยอนมันเอาไปแลกได้นะ อันเนี้ยสุ่มทีละ100แต่ว่ามันจะมีคูปองที่แบบลดอยู่ครั้งแรกนะ 50% นี่ ครั้งแรกสุดมันจะมีกล่องที่แบบลดให้แล้วก็เปิดไปก่อน มันก็จะได้เอามาสุ่มอยู่ดีปึ๊บโอเค คราวนี้เราก็ไปสุ่มกันโอเค เรามาสุ่มครั้งแรกกันฟืบวงไปปึ๊บได้2ชิ้นส่วน2โอเค สุ่มต่อไป คราวนี้จะเป็น101แล้ว ครั้งแรกมันจะ50ปอง ครั้ง2มันจะ100ปองปึ๊บ อ้าว รอบนี้ได้3ดีกว่ารอบเมื่อกี้หน่อย ไปเลยอย่างต่อเนื่อง ครั้งที่3ครั้งที่3ก็ได้3อัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ายอนใช้เท่าไหร่ ยอนใช้18ตอนนี้เรามีอยู่8เราสุ่มต่อไป วงนิดเดียวพอปึ๊บ โหได้4เลยเหรอ คุ้มอันนี้คุ้มได้เหมือนได้2รอบเลย หมุนนิดเดียวเฟิบได้4อีกแล้ว16แล้วขอแค่อีก2อัน โอเค ขอแค่อีก2อัน เฮ้ย สวยนะเนี่ย อันนี้สุ่มสวย ได้3โอเค สุดยอด เดี๋ยวเราไปแลกกัน แลกย้อนไปเลย ย้อนตัวเทพย้อนถูกเนิร์ฟมานิดหน่อย ไป
Will bring down your foes.
มาแล้วจ้า550ปอง หมุนไป6รอบอะรอบแรกมาลด50สวยสวยสวยอยากได้ skin นี้มันเป็นโรงเรียนคาราโน่มั้งใช่ไหมน่าจะใช่ เรามาลองฮีโร่กัน ถ้า warp ไม่มีเนี่ยอย่างสวยเลยเนี่ยท่าหนึ่งเป็นรูปทรงเลขาคณิต อันนี้ท่า ulti เป็นนาฬิกาวิ่ง ก็เท่อะอยากได้มานานแล้ว skin นี้ มันวนมาหลายรอบเลยนะ รอบก่อนก็วนมาแต่ผมไม่ได้เปิด รอบนี้อดใจไม่ไหว เอานาฬิกาไปกินผลนาฬิกาโคตรเท่อะถ้าในเกมมันทำอย่างนี้ได้ก็ <laughs> โอ้ยปล่อยเยอะเริ่มเกรียนแล้วจะลองท่าหนึ่ง สวย สวยทุกท่าเลย 1 2 3 โคตรเท่อะถ้าวับไม่มีนะ ผมลืมยิงธรรมดา เดี๋ยวยิงธรรมดาก่อน ยิงธรรมดาก็เท่ เฮ้ย มันจะเท่ไปไหน ว้า โอเค แค่นี้ละกัน ท้ายคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ เป็นกำลังใจในการเติมปองด้วย ขอบคุณครับ ไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย